นั่งสบายๆนะครับทำความรู้สึกตัว สบายๆโจทย์นะฮะโจทย์หรือการบ้านที่เราจะต้องฝึกปฏิบัติ ในวันนี้ก็คือ ทำอย่างไรถึงจะอยู่ในปัจจุบันอารมณ์ด้วยสติปัฏฐานสี่ ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถมีสติแล้วไม่จมกับอารมณ์ ทำอย่างไรให้เรามีสติแล้วไม่หลงไปเพ่งหรือบังคับทรมานร่างกายเอาไว้ ถ้าเรามีสตินะฮะถ้าเป็นสติที่ถูกต้องเป็นสติปัฏฐานสี่ สตินั้นจะต้องระลึกอยู่ ถึงทางสุดโต่งสองทางที่เราไม่ควรหลงไปเสพก็คือหนึ่ง หลงไปที่วัตถุกามที่กามสุขาริการนิโยคก็คือหลงไปที่รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส ส่วนมากเมื่อกระทบแล้วก็จะไหลไปที่การ นึกคิดการปรุงแต่ง ทางที่สองก็คือการไม่หลงไปเพ่งไปบังคับไปควบคุม ไปกดข่มจิตเอาไว้เพราะว่าอยากจะให้ดีก็เลยควบคุมเอาไว้ พวกที่อยากให้ดีควบคุมบังคับเอาไว้ก็ไปเพ่ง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 พอเพ่งแล้วมันก็เครียดก็ตึง อีกพวกนึงก็หลงไปข้างนอกและไม่ออกนอกก็เข้าข้างใน ทางสายกลางก็เลยไม่เกิดขึ้นสติที่เป็นสติที่ถูกต้องที่เป็นสติปัฏฐานสี่ก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจให้ถูกต้องแล้วเนี่ย การฝึกสติ จะต้องใช้หลักที่ถูกต้องที่เป็นสติปัฏฐานสี่ เพราะส่วนมากพวกเราเวลาจะฝึกปุ๊บเราก็จะต้องทำดีเอาให้ดีควบคุมให้ดีแล้วคราวนี้ธรรมชาติของขันธ์ห้าถ้าเราเรียนรู้เรื่องขันธ์แล้วเนี่ย เราจะรู้เลยว่าขันธ์เนี่ยอยู่นอกเหนือการบังคับบัญชา ขันธ์ก็คือกายและใจแม้กระทั่งตัวจิตก็คือขันธ์ห้า บังคับไม่ได้เป็นของที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ แล้วก็ต้องเสื่อมสลายไป เราพยายามจะควบคุมขันธ์ เวลาหลงไปข้างนอกก็หลงเต็มที่เวลาจะปฏิบัติก็จะเอาให้ได้เลยจะนั่งให้ได้เลย มันไม่เคยต่อเนื่องไม่ได้ฝึกเต็มที่หรือถ้าต่อเนื่องมาถ้าต่อเนื่องแบบการบังคับและควบคุม หรือบางคนต่อเนื่องแต่ระหว่างวันก็หลง แล้วกลับมาต่ออีกทีก็หลงอีกเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยมันก็หลงกลับมาก็พยายามกดไปข้างนอกก็หลงมาปฏิบัติก็จะพยายามจะกด มันก็ไม่ได้มีการพัฒนาสักที ถ้าภาวนาเป็นภาวนาที่จิตเนี่ยนะร่างกายยืมมันใช้ ฉะนั้นจิตเนี่ยปฏิบัติธรรมรูปแบบก็ต้องใช้หลักให้ถูกต้อง เวลาไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเราร่างกายทำมาหากิน จิตก็มีสติต่อเนื่องได้มันจะทำให้เรา สามารถฝึกสติได้ทั้งวัน เมื่อไหร่ที่ร่างกายเคลื่อนไหวใจปรุงแต่งสติก็เกิดขึ้น เพราะกายเคลื่อนไหวใจปรุงแต่งขณะที่สวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรม แล้วก็ฝึกได้ ถนัดร่างกายเคลื่อนไหวใจปรุงแต่งขณะทำมาหากินกวาดบ้านถูบ้านล้างรถทำกับข้าวปลูกต้นไม้ ก็ร่างกายอันเดียวกันจิตก็ฝึกได้ อันถ้าเราฝึกบ่อยๆสติเกิดบ่อยๆต่อไปสติก็อัตโนมัติมากขึ้น ขณะที่เราต้องแบ่งว่าทำตอนเช้าทำตอนเย็น ระหว่างวันอย่างนั้นอย่างนี้แสดงว่าก็ยังห่างไกลการปฏิบัติ แล้วยิ่งการปฏิบัตินั้นเนี่ยห่างรูปห่างนาม มรรคผลนิพพานก็ยิ่งห่างไปเรื่อยๆความเข้าใจที่ถูกต้องก็ห่างไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการปฏิบัติปฏิบัติตรงไหนก็ปฏิบัติในปัจจุบันนี่แหละ เดินนั่งนอนทำพูดคุยดื่ม หรือขณะคิดนั่นแหละคือการปฏิบัติ ปฏิบัติที่จิตนะกายจะทำอะไรก็ทำ ฉะนั้นคนส่วนมาก ก็จะหลงไปที่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหลงไปที่ความนึกคิด ความสุขของคนหมู่มากก็จะต้องอาศัยการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกาย หรือความสุขทางใจถึงจะเกิดขึ้น ได้มีรูปที่ดีรูปของบ้านของรถของงานของลูกของหลาน ของเงิน รูปของสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ เราถึงจะมีความสุข มีเสียงที่ดี มีกลิ่นมีรส มีสัมผัสที่ดีๆเราถึงจะมีความสุข ความสุขของคนหมู่มาก เป็นความสุขที่ต้องพึ่ง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นความสุขที่ต้องพึ่งชาวบ้านเขาตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่ไหลออกไปแล้วไปพยายามไปควบคุมไปครอบครอง เมื่อได้ของข้างนอกมากเท่าไหร่ได้เงินมากได้รถได้บ้านได้อาหารได้สิ่งดีๆเราก็มีความสุขพอมีความสุขแล้วไปยึดเอา แล้วความสุขนั้นก็เสื่อมสลายแล้วก็มีความทุกข์อีก ฉะนั้นความสุขมันก็ตกอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์คือไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้ เมื่อไหร่เราไปยึดสุขตอนนั้นเราก็จะต้องทุกข์อีกเพราะสุขมันไม่เที่ยง เมื่อไหร่ที่มีทุกข์แล้วเราไปยึดทุกข์อีกเราก็ต้องทุกข์ซ้ำอีกเพราะทุกข์นั้นเป็นของที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลง มันเราไม่ได้ศึกษาเราก็ทุกข์ซ้ำไปอีก ไม่มีอะไรที่เป็นสุขถาวรทุกข์ถาวรเพราะของทุกอย่างตกอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์แล้วไม่เที่ยง <coughs> เราวิ่งเสาะแสวงหาเมื่อเราเสาะแสวงหาไปข้างนอกเข้าข้างในเพ่งบังคับ เราก็จะหาความสุขอย่างอิสระไม่ได้เลย เพราะความสุขของเราต้องพึ่งคนอื่นตลอดเวลา <coughs> บางคนมีความสุขจากการที่ไม่ต้องเจอคนอื่น หนีโลก หนีโลกเราก็ไม่สามารถจะมีความสุขได้ เพราะเราไปหาโลกของเรา โลกที่สุขแท้จริงไม่มีหรอก อยู่คนเดียวก็แก่ได้ป่วยได้เจ็บได้ ทุกข์ได้เหมือนกัน เพราะตราบใดที่ไหนมีขันธ์ห้าที่นั่นก็มีทุกข์ <coughs> ความทุกข์ มันเกิดขึ้นกับเราทุกขณะอยู่แล้วแต่เราไม่มีโอกาสได้เห็น ฉะนั้นเราวิ่งออกไปข้างนอกไปหาข้างนอกตลอดเวลา จิตมันถูก วัตถุภายนอก ดึงดูดตลอดเวลาพอเวลากระทบแล้วเนี่ย จิตแล้วกระเพื่อมแล้วหวั่นไหว กระเพื่อมแล้วหวั่นไหวถูกตัณหาผลักไปด้วยความยินดียินร้าย เมื่อชอบหรือไม่ชอบตัณหาก็เลยอยากไม่อยาก หรือว่าถ้าเกิดกระทบนั้นงดงามก็หลงไปเพลิน อันถ้าเกิดยินดี ก็อยากได้ยินร้ายก็ไม่อยากได้ หรือถ้ากระทบแล้วมันสวยงามเพลิดเพลินก็หลงไปจมกับมันเข้าสู่เป็นหลงอยู่กามตัณหา อันตัณหาสามก็มีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา พยายามจะผลักจิตให้ไปยินดียินร้ายเพราะตัณหามันจะได้เกิด เมื่อตัณหาเกิดแล้วอุปาทานเลยยึดเอา เมื่อยึดเอาแล้วได้พบแล้วทุกข์ก็มาแล้วเขาเนี่ย นั้นเราจะออกจาก วนเวียนของทุกข์นี้ได้นะเราต้องมีสติ สติถึงจำเป็นทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ สังเกตที่ขณะที่สุขเนี่ยเรามีสติไหม ขณะที่ง่วงมีสติไหมขณะที่โกรธเรามีสติไหมขณะที่หลง ขณะที่เผลอขณะที่ขี้เกียจขณะที่นิวรณ์เกิดขึ้น ขณะที่ชีวิตดีมาก เรามีสติไหม ขณะที่กินเดินนั่งนอนพูดคุยทำดื่ม คิดมีสติไหม งั้นงานของเราเนี่ย ฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันให้ได้ก่อน ถ้าไม่ได้เราก็จะหลงไปที่ ข้างนอก หลงเข้ามาข้างในแล้วก็สร้างภพ แล้วก็ไปล่ำไรคร่ำครวญรำพันโศกเศร้า ล่ำไรคร่ำครวญรำพันไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจ เมื่อไหร่ที่ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจพลัดพรากจากสิ่งที่รักพอใจ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่สมปรารถนา เมื่อนั้นเนี่ยเกิดขึ้นแล้วจิตไหลไปจมกับมันแล้วก็คร่ำครวญ ล่ำไรรำพัน ก็ทำให้อาสวะมีอาหารกิน ส่งให้ต่อให้กับอวิชชามีแรง หมุนวัฏสงสารยาวนานไป คราวนี้โจทย์ที่ให้วันนี้คือทำยังไงให้อยู่กับปัจจุบันด้วยสติซึ่งเป็นสติปัฏฐานสี่ ทำยังไงให้ฝึกจิตให้เคยชินในการรู้ทันอารมณ์สลัดอารมณ์แล้วกลับมาที่ฐาน กลับมาที่ฐานตรงนี้ก็กลายเป็นสติปัฏฐานสี่มีสติแล้วก็มีฐานจิตก็อยู่ที่สติปัฏฐานสี่ แต่เมื่ออยู่ที่สติปัฏฐานสี่แล้วถ้าสติปัฏฐานสี่ไม่แก่กล้า มันก็ปล่อยให้จิตไหลไปอยู่ดีไหลไปทางสุดโต่งสองทางแล้วก็หมั่นเอา ถ้าฝึกสติแล้วเนี่ยหากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งเป็นเครื่องอยู่ กรรมฐานที่ใช้เนี่ยเรียกว่าบ้านก็ได้เรียกว่าฐานก็ได้ เรียกสติปัฏฐานสี่ก็ได้ เรียกว่าวิหารธรรมก็ได้ แล้วแต่เราจะถนัดเรียกก็อันเดียวกันก็คือฐานแหละ เอากรรมฐานที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสงบความสุขใจ อยู่ด้วยแล้วมีความรู้สึกตัวง่ายต้องเป็นกรรมฐานที่ไม่เสี่ยงต่อกิเลสด้วยนะ ฉะนั้นก็ใครถนัดที่ร่างกายเดินจงกรมสวดมนต์ หรือใครจะใช้พุทโธใครจะดูลมหายใจ ก็แล้วแต่ใครถนัด ทำกระถานขึ้นมาทำหาบ้านขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเอามาขังจิตเราต้องอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ตลอดเวลาถ้าเราจะฝึกให้สติเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องฝึกรู้ทันจิตที่ไม่มีสติ ฉะนั้นจิตที่หลงออกไปข้างนอกเนี่ยไม่มีสติจิตที่เพ่งไว้ข้างในนะมีแต่สมาธิไม่มีสติ ทีนี้เราจะฝึกสติให้เกิดขึ้นได้อย่างไรก็หากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งเพื่อเป็นกุศโลบายในการฝึกสติให้เข้าสู่ทางสายกลาง ทำอย่างไรเราก็อยู่กับปัจจุบันสวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรม ทำความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ที่ฐาน เมื่อไหร่ที่จิต ไม่อยู่ในทางสายกลางก็คือสุดโต่งสองทาง หลงออกไปเพ่งเอาไว้ตรงนั้นเนี่ยรู้ทัน เมื่อรู้ทันแล้วก็นำจิตนะไม่ต้องดึงมานะรู้สบายๆแล้วพาจิตกลับมาที่ฐาน แนะนำจิตให้รู้จักฐานแนะนำจิตให้รู้จักวิหารธรรม เวลาที่หลงไปก็ให้รู้ทันเราแนะนำจิตให้รู้ว่านี่คือหลงอย่างนี้นะ หลงไปที่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความนึกคิดแล้วนะ หรือบางครั้งจมไปแล้วนะก็บอกรู้ทันนะ ตรงที่รู้ทันเนี่ยจิตจะเห็นว่านี่คือหลงไปนานละสติก็จะเกิดขึ้นสัมปชัญญะก็จะพาจิตกลับมาที่ฐาน พอเวลาเห็นใครเดินมาจิตไหลไปที่ตาไปอยู่ที่เขา สติก็จะรู้ทันว่าไปอยู่ที่เขาแล้วสัมปชัญญะก็จะเห็นว่าโอ้หลงไปแล้วก็จะกลับมาที่ฐานแล้วจิตก็จะจำฐานได้ แล้วจิตก็จะจำอารมณ์รูปอารมณ์นามที่กระทบที่ทวารทั้งหกได้ มันเมื่อเกิดบ่อยๆสติก็รู้ทันบ่อยคราวนี้ตัวตัวความเพียรเนี่ยความขยันตามรู้ตามดูและทำหลักเนี่ย เป็นเหตุให้สติเกิดเพราะหลงหนึ่งครั้งรู้หนึ่งครั้งแล้วก็พากลับมาที่ฐานหนึ่งครั้งสติก็เกิดหนึ่งครั้ง หลงบ่อยรู้บ่อยสติก็เกิดบ่อยคราวนี้พอสติเกิดบ่อยแล้วเนี่ยสติมันรู้ทันแล้วกลับมาเนี่ยมันจะจำอารมณ์ได้ เมื่อจำอารมณ์ได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยความขยันตามรู้ตามดูบ่อยๆมันถึงจำได้บ่อยๆเมื่อจำได้บ่อยๆตัวที่จำได้บ่อยๆเนี่ยมันเลยเกิดเองอัตโนมัติโดยไม่ได้ตั้งใจจะเกิด ตรงที่ไม่ได้ตั้งใจจะเกิดเนี่ยคือเราไม่ตั้งใจจะรู้ทันนะพอมันหลงไปปุ๊บมันรู้ว่าหลง แล้วมันดีดกลับมาที่ฐานเองด้วยตัวมันเองโดยที่ไม่ต้องทำให้มันเกิด ถ้าเรารู้สึกว่าสติเกิดเองโดยไม่ได้เจตนาให้เกิดแสดงว่าสติตัวจริงเกิดละ แต่คนไหนเนี่ยยังเผลอนานยังหลงนาน ยังจมกับอารมณ์ได้นานแสดงว่าความเพียรยังไม่พอ ฉะนั้นเราต้องขยันให้บ่อยขึ้น ถ้าสติไม่ได้สมาธิก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่ได้ เพราะสติจะต้องเป็นผู้ดูผู้รู้ให้ทันก่อน ฝึกจากไหนอะฝึกจากปัจจุบันนี่แหละเวลาคนเดินมาสังเกตนะคนเดินมา เราไหลไปหาเขาเรารู้ทันไหมแล้วกลับมา หรือถ้าเกิดคนเดินมาเราไม่อยากให้จิตไหลแล้วกดแล้วควบคุมจิตเอาไว้นั่นแหละเรายังสุดโต่งอยู่เลย แต่ถ้าเกิดคนเดินมาแล้วเรารู้ว่าเขาเดินมาเนี่ยเราจิตเห็นพอเดินมาแล้วเกิดชอบเกิดไม่ชอบเรารู้ทัน มันถ้ามีสติเรารู้ทันการกระทบแล้วไม่พอนะ มีความยินดียินร้ายเกิดขึ้นต้องรู้ด้วย เวลาได้ยินเสียงแล้วชอบให้รู้ทัน หรือไหลไปหาความไม่ชอบก็ได้ไหลไปหาเสียงก็ได้ รู้เร็วไหมหรือหลงไปหาเสียงแล้วก็หลงชอบเสียงเพลินไปเลยตัณหาก็เกิด เพราะถ้าเราเป็นผู้รู้เนี่ยเสียงดังปุ๊บรู้ว่าเสียงดัง เสียงดังแล้วชอบให้รู้ทันว่าชอบ เสียงดังแล้วไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบแล้วก็กลับมาที่ฐานเพราะเราจะฝึกให้สติปัฏฐานสี่เกิดขึ้น เราไม่ได้ฝึกให้ดีนะเราไม่ได้ฝึกให้จิตอยู่ที่ฐานตลอดนะแต่เราฝึกเพื่อให้จิตรู้ทันอารมณ์ เราฝึกเพื่อให้จิตรู้ทันอารมณ์เพื่ออะไรเพื่อให้สติเป็นสติปัฏฐานสี่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสภาวะอารมณ์อาจจะแย่มากๆสภาวะอารมณ์อาจจะดีมากๆได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจชอบไม่ชอบก็ได้ ง่วงก็ได้เบื่อก็ได้นิวรณ์เกิดขึ้นก็ได้กิเลสตัณหาเกิดได้หมดเลย แต่เรารักษาศีลของเราไว้นะ เพราะฉะนั้นสภาวะที่มันจะเกิดได้ทุกอย่างแม้กระทั่งมันอยากเลิกเบื่อขี้เกียจไม่อยากภาวนา ป้อแป้ล้าคราวนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่กระทบเนี่ยเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราปฏิบัตินะบางทีเราอาจจะตั้งเวลาไว้สวดมนต์ประมาณสี่สิบห้านาทีหรือชั่วโมงนึง นั่งกรรมฐานประมาณชั่วโมงนึงเดินจงกรมชั่วโมงนึง ทำไมต้องใช้เวลาประมาณนี้เพราะต้องการฝึกให้อินทรีย์เรามันแก่กล้าขึ้นมา บางทีถ้านั่งห้านาทียังไม่ทันปวดเลยยังไม่ทันเบื่อเลย นั่งสบายๆแล้วไปอีกแล้วกี่ครั้งก็จะนั่งเพื่อเอาดีเอาดีมันก็เลยไม่ได้มีกำลังของจิต เวลาเจอวิกฤตเวลาปวดขาเวลาป่วยเวลาทุกข์เราจะสามารถฝึกสติแล้วก็มีสติอยู่ท่ามกลางวิกฤตได้นะ ฉะนั้นฝึกสตินะต้องฝึกให้จิตมีสติรู้ทันอารมณ์ แล้วก็จิตจะดีดตัวกลับมาที่ฐานตรงที่หลงเรารู้ว่าหลงหลงไว้ที่ไหนบ้างหลงไว้ที่ทวารทั้งหก หลงไว้เพ่งตรงที่หลงแล้วรู้ว่าหลงเนี่ยขณะที่หลงนะคือจิตดวงหนึ่ง ขณะที่รู้คือจิตอีกดวงหนึ่งไปรู้จิตเมื่อกี้นี่หลง งั้นพอหลงไปปุ๊บจิตที่หลงกับถูกจิตที่รู้รู้ทัน จิตเมื่อกี้เนี่ยหลงแต่จิตปัจจุบันนี่รู้แล้วจิตเกิดทีละขณะ พอหลงรู้ว่าหลงจิตหลงถูกจิตปัจจุบันรู้ จิตหลงเนี่ยก็ค่อยคลายลงไปจิตปัจจุบันเป็นผู้ดูผู้รู้แล้วงั้นจิตก็กลับมาที่ฐาน นั่นเป็นการฝึกให้จิตรู้ทันอารมณ์ แล้วพอจิตรู้ทันอารมณ์แล้วจิตดีดตัวกลับมาที่ฐานเป็นจิตเป็นการฝึกให้จิตรู้จักวางอารมณ์ พลากจากอารมณ์แล้วกลับมาที่ฐานจิตกับอารมณ์ก็จะแยกกันขณะที่รู้ พอรู้ปุ๊บ จิตกลายเป็นผู้รู้อารมณ์กลายเป็นผู้หลงพอรู้ปุ๊บจิตผู้รู้กลับมาที่ฐานเป็นสติปัฏฐานสี่ ได้แต้มสติปัฏฐานสี่หนึ่งขณะละ คราวนี้ฝึกบ่อยๆตามรู้ตามดูบ่อยๆ ฉะนั้นสังเกตเวลาที่เบื่อ มีสติรู้ว่าเบื่อแล้วกลับมาที่ฐานจิตเห็นความเบื่อดับไปไหม เวลาขี้เกียจเวลาไม่อยากภาวนาเวลาง่วงนอนมากๆมีสติรู้ว่าง่วง รู้ว่าง่วงปุ๊บจิตกับความง่วงจะแยกกันตรงที่รู้ พอแยกปุ๊บจิตจะกลับมาที่ฐานอันนี้เราฝึกสติปัฏฐานสี่ จิตจะมาจำฐานและจิตจะจำว่าอาการง่วงเป็นอย่างนี้นะพอง่วงแล้วอึดอัดนะพอจิตรู้ทันปุ๊บจิตสลัดแล้วดีออกจากความง่วงแล้วกลับมาที่ฐาน ความง่วงเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูมีความง่วงไหมมี แต่ความง่วงไม่เข้ามาที่จิตเรามันยังแย่อยู่ไหมแย่แต่จิตเป็นผู้รู้ผู้ดู และจิตจะเห็นความง่วงตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วคราวนี้พอง่วงจิตก็จะเห็นใจที่มีปฏิกิริยาต่อความง่วง ไม่ชอบเกิดความเบื่อง่วงแล้วเหตุให้เบื่อง่วงแล้วให้ไม่ชอบง่วงแล้วอยากจะเลิกเราดูใจที่มีปฏิกิริยาต่อความง่วงเราจะไม่ทำลายความง่วงแต่เราจะศึกษาเรียนรู้ว่าความง่วงสอนอะไรเรานะฮะพอรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆสติมันเข้มแข็งสมาธิมันตั้งมั่นความง่วง ก็เลยดับต่อหน้าต่อตาเพราะอะไรเพราะจิตมันเริ่มสว่างไสวขึ้นมันตั้งมั่นมากขึ้นมันรู้มากขึ้นมันไม่จมกับความง่วงแต่ที่ยังง่วงเพราะอะไรเพราะบางครั้งเราไหลไปอยู่กับมันแล้วพยายามควบคุมพยายามแก้ไข คราวนี้มันเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้เราก็เลยทุกข์เพราะเราจะควบคุมของที่บังคับไม่ได้ให้บังคับได้ แต่คราวนี้เราฝึกจิตกันก่อนเรากลับมาที่จิตถ้าจิตสว่างไสวนะความง่วงจะไปเอง งั้นถ้าง่วงไม่ไหวจริงๆหันกลับมาหาอะไรบริกรรมให้ก่อน กลับมาจับฐานให้แน่นๆก่อนเพ่งไว้ก็ได้ เรารู้ว่าทำเพราะอะไรเพราะความง่วงมันไม่ไหวหาอะไรให้จิตอยู่ ถ้าจิตไม่มีเครื่องอยู่จิตจะไปอยู่ที่ความง่วงเพราะจิตเกิดเดี่ยวๆไม่ได้ งั้นพอง่วงปุ๊บหันกลับมาพุทโธหรือบริกรรมอะไรที่มันยากๆเข้าไว้ เพ่งเข้าไว้ พอมีกำลังแล้วจิตสว่างแล้วหันกลับไปทีความง่วงก็จะอ่อนตัวมันเองเรายังนั่งเหมือนเดิมแหละแต่หันกลับมาพัฒนาจิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าฝึกสติเราจะไม่เอาผลจะไม่เลือกดี เราจะรู้ทันอารมณ์อารมณ์อาจจะแย่ก็ได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและความนึกคิดอาจจะแย่ก็ได้ แต่จิตจะรู้ทันอารมณ์นั้นแล้วถ้าจิตไหลไปหาอารมณ์นั้นให้รู้ทันแล้วกลับมาที่ฐาน เพราะฉะนั้นนะถ้าจะฝึกสติอยู่ที่ปัจจุบันได้หากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่ง แล้วรู้สบายๆที่กรรมฐานถ้าอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องรู้นะอยู่ด้วยการเพ่ง อยู่ด้วยการหลงหรืออยู่ด้วยการมีสติที่ฐานเราจะต้องรู้ว่าเราใช้ หลักตัวไหนถ้าเราอยู่ที่ฐานแล้วรู้อยู่ที่ฐาน ถ้าร่างกายนั่งหายใจเข้าหายใจออกร่างกายสวดมนต์หรือร่างกายเดินจงกรมให้รู้สบายๆตรงที่รู้สบายๆเนี่ยเราจะค่อยๆเช็คว่าเราอยู่ทางสายกลางไหมเผลอไปไหมเพ่งไปไหม พออยู่ในทางสายกลางแล้วเนี่ย เราไม่บังคับไม่ควบคุมสบายๆแล้วคราวนี้จิตกับใจมันอยู่ด้วยกัน ต่อไปมีอะไรเกิดขึ้นใจปรุงแต่งจิตก็จะรู้ทัน มันถ้าอยู่ด้วยกันแล้วถ้าใจคิดก็จะรู้ทันแต่ถ้าจิตไปอยู่ที่อื่นใจอยู่ที่หนึ่งก็จะไหลไปด้วยกันมันก็จะไม่ทันความคิด มันถ้าอยู่ด้วยทันแล้วสบายๆเนี่ยรู้ไปนะถ้าเราไม่เผลอไม่เพ่งเอาไว้ เรารู้สบายๆอยู่ทางสายกลางเมื่อจิตสบายๆแล้วใจมันจะคิดกับเขาเนี่ย คราวนี้พอใจมันคิดเนี่ยเราจะสามารถฝึกสติได้ พอใจคิดปุ๊บเราสังเกตสิว่า จิตน่ะมีปฏิกิริยาต่อความคิดนั้นยังไง พอเรากระทบที่ปัญจทวารกระทบเกิดขึ้นตาหูจมูกลิ้นกายกระทบแล้วเนี่ยเราดูซิว่าจิตเรามีปฏิกิริยาต่อการกระทบอย่างไร ฉะนั้นพอกระทบพอเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสหรือนึกคิดแล้วนะสังเกตซิว่าเวลากระทบแล้วใจปรุงแต่งไหมกระทบแล้วกระเทือนกระทบแล้วจิตไหลไปหาความคิดไหม ถ้าไหลไปหาความคิดเอาใหม่ รู้ทันแล้วกลับมาที่ฐาน พอกระทบแล้วรู้ทันการกระทบเห็นใจกระเทือนขึ้นมาแสดงว่าจิตเราฝึกสติมาดีแล้วเห็นการ แยกรูปแยกนามเห็นการกระทบและกระเทือน ฉะนั้นเราอยู่ที่ปัจจุบันให้ได้ก่อนหมั่นกลับมาที่ฐานสบายๆรู้เนื้อรู้ตัว นั่งสบายๆก็ดูซิว่าร่างกายมันนั่งจิตเป็นคนรู้ ร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออกสักพักหนึ่งจิตทรับไปคิดละ ให้รู้ทันว่าคิดแล้วนะ หรือถ้าหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ความคิดเกิดขึ้นแล้วเรารู้ว่าคิดเห็นความคิดตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วความคิดดับไปนั่นก็ถือว่าเราก็เดินปัญญาได้ แต่ถ้าสติไม่ได้ เราก็จะหลงไปหาความคิดและจมไปกับความคิด ฉะนั้นถ้าอยู่กับปัจจุบันต้องอยู่กับปัจจุบันด้วยสติปัฏฐานสี่ หาฐานสบายๆมาเป็นเครื่องอยู่เพื่อเป็นกุศโลบายในการฝึกสติ พอฝึกสติปุ๊บเนี่ยทุกครั้งที่จิตไหลออกไปหลงออกไปเนี่ยเป็นโอกาสสำคัญละ ถ้าฝึกสติเนี่ยอารมณ์ใดที่กระทบนั่นคือสำคัญแล้ว เวลาปวดขามากๆเนี่ยเรารู้ว่าปวด ถ้ารู้ว่าปวดแล้วจิตไหลไปหาความปวดนั้นรู้ทันพาจิตกลับมาที่ฐานก่อน มาบ่อยๆหลงล้านครั้งรู้ล้านครั้งหลงห้าครั้งรู้ห้าครั้งเพ่งร้อยครั้งรู้ร้อยครั้งแล้วกลับมาที่ฐานบ่อยๆเป็นการฝึกให้จิตเคยชินในการอยู่ในทางสายกลาง ให้เคยชินในการรู้ทันทางสุดโต่งสองทาง แล้วจิตจะเริ่มจำอารมณ์ได้ต่อไปมันจะเกิดเอง ฉะนั้นมันอยู่กับปัจจุบัน อารมณ์แย่ก็รู้ว่าแย่ เวลาปวดขานะมาก แล้วไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบอยากขยับรู้ว่าอยากดูอยาก บางทีพอดูอยากแล้วอยากมันดับนะเราก็ยังนั่งต่อได้นะเพราะตัณหาไม่เกิดเราก็ยังนั่งไปเรื่อยๆเจ็บไหม เจ็บแต่จิตมันเฉยๆก็มีนะมันไม่ทุกข์ที่ใจ วันเวลากระทบเรารู้ทันแล้วหันมาดูใจว่ายินดียินร้ายไหม มีสุขมีทุกข์ไหมมีอะไรเกิดขึ้นรู้ทัน นั้นสติถึงจำเป็นทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เวลาโลภโกรธหลงเกิดขึ้นสติมีไหมกลับมาที่ฐานได้ไหม เวลาที่เบื่อมีสติไหมรู้ทันกลับมาที่ฐานไหมนั้นต้องอาศัยความเพียร ความเพียรเป็นเหตุใกล้ ให้สติเกิดขึ้น เมื่อสติเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเรารู้ว่าสติเราเราดีแล้วเราจะสังเกตเลยว่าเวลาที่เราเดินนั่งนอนทำพูดคุยดื่มคิดจะมีสติรู้กายสติรู้ใจ เวลาเห็นจะรู้ว่าเห็นเวลาได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสก็จะรู้ทัน ไม่ไหลและก็ไม่บังคับเอาไว้ จิตจะตั้งมั่นรู้ทันจะเห็นเลยอายตนะกับขันธ์นี่กระจายกัน แล้วจะเห็นเลยว่ากระทบนะทางปัญจทวารแล้วใจมันเลื้อยมาคิดคราวนี้เมื่อเราเข้าถึงจิตถึงใจแล้วต่อไปเราจะเห็นกิเลสละ ถ้าเราไม่เข้าถึงจิตถึงใจนะเราก็จะมัวแต่จมอยู่นั้นแต่ถ้าเกิดฝึกฝึกสติไม่ได้ตัวรู้ไม่ตื่นแล้วเนี่ย ก็ยังจมกับอารมณ์อยู่ มันต้องฝึกให้รู้ทันบ่อยๆเมื่อรู้ทันบ่อยๆกระทบแล้วหันมาดูใจกระทบหันมาดูใจตรงนี้แหละจะขึ้นวิปัสสนาได้เพราะตรงจิตตรงใจเนี่ยเป็นที่เกิดของกิเลสที่เกิดของตัณหาอุปาทาน ที่เกิดของที่เกิดขึ้นของทุกข์ทั้งหลาย ถ้าภาวนาแล้วไม่เข้าถึงจิตถึงใจมรรคผลนิพพานก็ยังห่างอยู่ ยังไกลอยู่ งั้นถ้าถึงสติได้แล้วปุ๊บเนี่ยก็ไม่ไกลละฝึกไปเรื่อยๆด้วยความเพียร นะเห็นแล้วมีความสุขเห็นแล้วชอบเห็นแล้วโกรธ นั้นสังเกตนะกระทบแล้วใจมันกระเทือนเลื้อยขึ้นมา เมื่อเราเห็นจิตบ่อยๆเห็นจิตบ่อยๆต่อไปจะเห็นกิเลสเห็นความเลวเห็นความไม่ดี เห็นความชั่วอันนี้เรารักษาศีลไว้ถ้าเรามีสติแล้วต่อไปสมาธิมันตั้งมั่นแยกอารมณ์ ตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้แยกออกจากอารมณ์ต่อไปจะเห็นขันธ์กระจายกัน แล้วต่อไปเห็นกระทบและกระเทือนจะสามารถโยนิโสเห็นไตรลักษณ์ได้นะครับอันอาศัยความเพียรเอาสวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรมฝึกสติ ให้อยู่กับปัจจุบันให้ได้ก่อน ขณะที่หลงวัดผลเลยนะหลงนานหรือหลงสั้น ระหว่างหลงก็รู้อะไรมากกว่ากัน หลงก็ได้นะมันจะหลงร้อยครั้งรู้ร้อยครั้งหรือหลงหลงร้อยครั้งรู้ครั้งเดียวไหมหรือหลงทั้งวันเลย วันนี้หลงครั้งเดียวแต่หลงยาวไปเลย นะสังเกตนะรู้สึกตัวบ้างนะกลับมารู้สึกตัวถ้าเราเพ่งเกินไปเครียดเกินไปให้รู้ทันแล้วก็คลายจิตกลับมามารู้สึกทั้งตัวนั่งเห็นร่างกายทั้งร่างกายนั่ง ร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออกร่างกายสวดมนต์ร่างกายเดินจงกรม ถ้ายังไปอยู่จุดใดของร่างกายแสดงว่าเราเพ่งอยู่ ให้รู้สบายๆนั่งกรรมฐานสบายๆตัวตรงหลังตรงคอโตคอตั้ง นะหลังไม่โก่งคอไม่ตก นั้นมีสติระลึกรู้นะถ้ากายคอตกหลังโก่งมีสติรู้ทันแล้วปรับเข้ามา พอปรับแล้วถ้าใจหลงออกไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้รู้ทันแล้วกลับมาที่ฐาน ถ้าหลับตาแล้วมันไหลไปก็ลืมตาขึ้นมา มันปฏิบัติปฏิบัติที่จิตไม่ได้ปฏิบัติที่ ที่ร่างกายร่างกายแค่ยืมใช้ไม่ได้ปฏิบัติที่ท่าทางที่ต้องอยู่ท่านั้นตลอดมันตัวสตินะเกิดที่จิตสมาธิปัญญาเกิดที่จิตมันพยายามค่อยๆฝึกให้จิตเนี่ยถอดถอนออกจากอารมณ์หลงแล้วรู้แล้วกลับมาที่ฐานจิตจะค่อยๆแยกออกจากอารมณ์ตรงที่รู้นะจิตออกแล้วแล้วกลับมาที่ฐานนะฝึกให้จิตแยกออกจากอารมณ์ เมื่อแยกออกจากอารมณ์แล้วจิตจะเห็นอารมณ์นั้นเกิดแล้วก็ดับบังคับไม่ได้มาแล้วก็ไปได้เพราะฉะนั้นตัวรู้นี่สำคัญ ตัวสติสำคัญเราต้องฝึกให้ได้ อยู่ในปัจจุบันสบายๆตามรู้ตามดูอาศัยเพียรนะเวลาที่มันคิดถ้าเรารู้เรื่องที่คิดแสดงว่าสติเราไม่ดีนะ แต่ถ้าเรารู้ว่ากำลังคิดเนี่ยสติเราใช้ได้ เพราะถ้ารู้เรื่องที่คิดเนี่ยแสดงว่าไหลไปที่ความคิดละ ต่อไปโลกของความคิดก็จะทำร้ายเราให้เป็นทุกข์เป็นโรคเป็นภัย ฉะนั้นฝึกให้อยู่กับปัจจุบันใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาศึกษาตัวเองเพราะสมัยก่อนเราไม่ได้ปฏิบัติเราก็อยู่กับข้างนอกยิ่งตอนนี้มือถืออินเทอร์เน็ตดึงจิตเราออกทั้งวันเลย เราสามารถ เราจะทำความสงบได้ยากมากเพราะสื่อสารเครื่องมือสื่อสารอินเทอร์เน็ตมือถือ Wi-Fi ต่างๆพาเราออกทั้งวัน วันนี้เรามีโอกาสแล้ววางมันก่อนกลับมาอยู่ที่ตัวเองเรียนรู้ตัวเองใช้เวลาให้โอกาสตัวเองเข้มแข็งแล้วก็สร้างบารมีเอานะต้องมีความอดทนด้วย อดทนต่อบาปอกุศลต่ออดทนต่อความขี้เกียจอดทนต่อความเบื่อ อดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง มี ความเพียรในการตามรู้ตามดูในการบ้านที่ให้ไว้ มีสัจจะในการตั้งใจจะทำก็ต้องทำให้ได้ เมื่อทำชั่วโมงไม่ได้แล้วต่อไปชีวิตนี้ก็ทำไม่ได้หรอกต้องฝึกให้ได้เข้มแข็งเอา